สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะจ๊ะ ก็วันนี้เรามาอยู่กับตัวของน้องวูฟแสง นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะ จริงไอตัวของวูฟแสงเองอะผมพูดตรงๆว่ามันไม่ มันไม่ได้เหมาะกับคอนเทนต์ พี วี อี ขนาดนั้น หรือไม่ได้เหมาะกับคอนเทนต์พาปาล์มขนาดนั้นเพื่อนๆ มันจะเหมาะกับการที่เราไปเล่นการตีคนซะมากกว่านะครับผมต้องอันนี้อันนี้เตือนก่อนนะ เน้นเน้นอันนี้คือผมเตือนก่อนเลยนะ บางคนก็แบบพี่ผมอยากเลือกวูฟแสงใจจะขาดแล้วพี่ทำไมพี่ไม่ให้เลือกวูฟแสงต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไอตัววูฟแสงเองเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ที่เก่งมากๆอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันจะเก่งในเรื่องการตีคนซะเยอะนะครับผมอ่ะเอ่อเท่าที่ผมใช้นะ อันนี้ที่ผมนึกออกจริงๆจะมีแค่ซิกบอลคิวบอล อาร์ ที เอ อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะโอเค ตัวของวูฟแสงเองอ่ะถ้าเอาเวขั้นสองเนี่ย skill มันจะเปลี่ยนไปจากเดิมค่อนข้างนิดนึงไม่ได้เยอะมากนิดนึงแต่ว่ามีกิมมิคที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ skill ที่หนึ่งของวูฟแสงครับเป็นการตี แล้วก็จะเป็นการห้าม heal หนึ่ง turn นะครับผมอ่ะ skill ที่สองครับเป็นการฟื้นฟูนะครับผม เอช พี ให้กับพรรคพวกเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่สำคัญไปไปมากกว่านั้นคือจะเป็นการเพิ่มเกจเนี่ยให้พรรคพวกเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ heal ยี่สิบ เพิ่มเกจสิบห้า และที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับ skill เนี่ยจะเป็นการสร้างในเรื่องของ buff speed ให้กับพรรคพวกเป็นเวลาสอง turn ด้วยครับ very good มาก ทั้ง heal ได้ทั้งเร่งเกจได้ทั้ง buff speed ได้โอ้แบบแจ่มมากๆเพื่อนๆส่วน skill ที่สามครับ skill ที่สามจะเป็นการตีศัตรูสี่ครั้ง ซึ่งการโจมตีนี้จะเป็นการสร้างความเสียหายตาม max เอช พี สูงสุดของตัวมันเองนะครับซึ่งการโจมตีแต่ละครั้งของ skill ที่สามเองอ่ะ จะเป็นการถอนในเรื่องของ buff ฟ้าออก สมมติคุณตีสี่ครั้งแล้วคุณถอน buff ฟ้าออกทั้งหมดสี่อันเลยก็ได้นะครับผมที่สำคัญไปมากกว่านั้น ถ้ากรณีที่ skill ที่สามเนี่ยฆ่าศัตรูตายอ่ะถ้า skill ที่สามฆ่าศัตรูตายเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะเป็นการ reset นะครับหรือลด cooldown skill ที่สามเนี่ยจะหายไปเลยเพื่อนๆมันสามารถที่จะ spam skill ที่สามต่อได้นั่นเองครับผมอ่ะส่วน lead นะครับ lead เนี่ยจะเป็น เอช พี เนื้อหา เอช พี ในคอนเทนต์อ่า Guild War นะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นตัวนี้ที่เก่งมากๆนะครับ rune นะครับของตัววูฟแสงเองอะสามารถใส่ได้หลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็น Swift เอยหรือ อี เอ็กซ์ เอยอย่างของผมเนี่ยผมจะใส่เป็นตัวของ อาร์ อี เอ็กซ์ นะครับผมก็เป็น rune ตัว อี เอ็กซ์ View อ่าตัวนี้ผมใช้ในคอนเทนต์ซีกนะเป็นการเป็นทีมการบ้าน จริงๆอะผมอยากได้ crit rate ที่ที่มันมากกว่านี้แต่ว่ามันมันเห็นบ่ได้ <laughs> มันเห็นบ่ได้แหมสู่มันมันยากแหมอืมทำยากมากบอกตรงการทำ rune ไอตัวเนี้ย perfect off เนี่ยยากมาก ช่องสองจะเป็น speed นะครับแล้วก็ยืนพื้นที่ crit rate กับ เอช พี จะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ช่องที่สี่ ช่องที่สี่เนี่ยแล้วแต่เลยเพื่อนๆแต่ว่า off lock off long เนี่ยควรจะเป็นตัว speed อันนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะเฮ้ยอันนี้สวยว่ะ อันนี้แม่งสวยว่ะเพื่อนๆสวยจัดเลยอันนี้แจ่มโบ๊ะเลยอ่ะโอ้โหแต่ crit rate ร้อยเลยอ่ะ crit rate ร้อยเลยนะเพื่อนๆอืมคือดีแต่ crit rate ร้อยแต่ crit damage หายไปเยอะเหมือนกันนะเอาอันนี้ดีกว่าครับน่าจะ work กว่าน่าจะตอบโจทย์กว่านะครับผมอ่ะแล้วก็ช่องที่หกนะครับช่องที่หกจะเป็นตัวของ เอช พี นะครับผมอ่ะประมาณนี้ ก็บอกได้คำเดียวว่าตีทีหน้าชาเจ็บนะครับบอกเลยว่าตีทีเจ็บนะฮะโดนโดนอันนี้ไปก็คือสะดุ้งเหมือนกันนะครับผมอ่ะแล้วก็ช่องที่หนึ่งจะเน้นไปทาง speed ครับ Speed Crit Rate เอช พี นะครับผมอ่ะประมาณนี้ Speed Crit Rate เอช พี นะครับผมอ่ะ Speed Crit Rate เอช พี ประมาณนี้เป็นต้นเนาะส่วน Artifact นะครับ Artifact ก็จะเป็น Additional Damage ตามค่า Speed นะครับประมาณนี้ หรือจะเรียกว่า ดี เอ็ม จี Speed ก็ได้ครับผมอ่า ดี เอ็ม จี Speed ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่เราจะถนัดเรียกอะไรประมาณนี้เป็นต้นอย่างนี้ก็ใส่ได้ครับเห็นไหม อย่างนี้ก็ใส่ได้ประมาณนี้เป็นต้นแล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบใส่เป็นแบบไหนนะครับผมแต่ของผมมันไม่ได้สวยมากอ่ะสรูอ่ะของมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆอ่ะอันนี้ผมใช้เป็นทีมกันบ้านนะในคอนเทนต์ซีควอลเนาะก็จะเป็นทีมนี้เลยก็เป็นทีมแบบ signature ของวันวันไทม์ประมาณหนึ่งนะก็จะเป็นทีมอ่าวูฟแสงนะครับผมวูฟน้ำนะครับแล้วก็ตัวของลูกเต๋าธาตุธาตุมืดนั่นเองครับเวลาที่น้องเล่นคอน combo หรือ turn order จะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้เป็นการสาธิตให้ดูนะครับเป็นการสาธิตให้ดูนะจ๊ะเอาเป็นบ้านไหนสักบ้านหนึ่งแล้วกันที่เป็นบ้านง่ายๆนะครับผมอ่ะ เอ่อเอาบ้านนี้แล้วกันนะครับอันนี้เป็นการสาธิตให้ดูนะเพื่อนๆจริงๆอ่ะอย่าเพิ่งทำตามนะครับอย่าเพิ่งทำตามนะครับผมก็ตีไปนะครับแล้วก็ skill ที่สามของลูกเต๋าจะทอยมาเป็นแบบนี้ครับแล้วก็วูฟแสงจะต่อปุ๊บปุ๊บแบบนี้เป็นต้นเห็นไหม easy ป่ะ อือฮึประมาณนี้เลยครับพอถ้าศัตรูตายปุ๊บมันจะข่วนต่อนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมอ่ะนี่คือ turn order ของวูฟ ตระกูลของลูกเต๋านั่นเองครับผมอ่าแต่ผมไม่สามารถเปิดดูให้ดู rune ทั้งทีมได้นะครับเพราะว่าเป็นทีมกันบ้านเนาะเออประมาณนี้ อืม เนี่ยเห็นไหมว่าก็จะมีความ อาร์ เอ็น จี พอสมควรอยู่เพื่อนๆนะอันนี้สมมติผมไม่ฮิวไม่อะไรเลยนะเพื่อนๆปล่อยมันไป ปล่อยมันไปไม่ฮิวไม่ฮึงอะไรเลยนะครับผม เฉยๆเนี่ย turn order ของมันจะเป็นอย่างประมาณนี้ครับเพื่อนๆโอ้ย เฮ้ยจริงเหรอนานะเออไม่ใช่ไอตัวของ mage มืดเออ mage ไฟมันโหดร้ายขนาดนี้เลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวให้ลูกเต๋าทอยก่อนนะเพื่อนๆเราให้ลูกเต๋าทอยกันอ่าเฮ้ยแปลกเว้ยลูกเต๋าผมไม่ค่อยคึกเลยว่ะผมใส่ rune อี เอ็กซ์ จริงปะเนี่ย <laughs> ลูกเต๋าผมไม่ค่อยคึกเลยอ่า skill ปั๊บแบบนี้นะครับผม ถ้าตายแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลูกเต๋าทอยแล้วเออโหลดเลือดเท่าจิมมดอย่าลดเลยแบบนั้นจริงๆอ่ะควรไปอีกครับตายไม่ตายว่ะพอตายยังไม่ตายยังไม่ตายได้ได้ไม่ตายก็ได้โอ้โห X เยอะจัดแหมผมไม่ได้เล่นเลย X เยอะจังพ่อหนุ่มแหมแหม แต่พอเล่นแบบไม่ X ไม่อะไรเลยอย่างเงี้ยเออนิ่งจัดนะครับ โอเคประมาณนี้ครับมันจะเป็นการเติมเกจอย่างเงี้ยเห็นไหม damage ก็ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ก่อแตกก็ดอกละเอ่อหกพันกว่าเลยนะครับผมอันนี้ในคอนเทนต์ซีเนาะอ่าส่วนมากผมจะเอามาเล่นในทีมรับไม่ค่อยเป็นทีมบุกนะครับบอกก่อนนะคือถ้าทีมบุกจริงๆมันจะมีทีมที่ดีกว่านี้นะครับแต่ส่วนมากอ่ะเอามาเป็นบ้านรับได้นะครับไปได้เยอะเหมือนกันเนาะโอเคต่อมานะครับผมก็คือในเรื่องของคอนเทนต์ อาร์ ที เอ นะครับผมอ่า คอนเทนต์ อาร์ ที เอ คือคอนเทนต์แบบนี้ครับก็คือไปตีคนปกติเนาะคอนเทนต์ อาร์ ที เอ นะครับผมนี่วูฟแสงนะครับผมก็จะใส่เป็น swift เพื่อนๆจะเป็น rune swift นะครับช่องสองเป็น speed เนาะช่องที่สี่จะเป็นอะไรก็ได้แต่ว่ายืน key ที่ speed ต้องเยอะเอาแบบเยอะที่สุดในในใน ไอ ดี ในแบบเขาเรียกว่าอะไรนะใน ไอ ดี เราอ่ะเออประมาณเนี้ยเยอะๆแบบเร็วๆอย่างเงี้ยเออแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้ก็ได้นะจริงๆเอาตรงนะครับแต่ว่าผมไม่ไม่เอาวิวเพราะว่าเรื่องของว่ามันไอตัวนี้มันต้องการวิวไงแต่ไอ speed แม่งน่าสนใจว่ะน่าโดน <laughs> speed น่าโดนจัดนะครับทุกคนโอ้เบสันยี่สิบแปดเพื่อนๆโอ้ยอันนี้ยี่สิบเจ็ดอันนี้ดีกว่านะโอ้อันนี้ยี่สิบแปดเลยเพื่อนๆโคตรโคตรโหดอ่ะเออ อันนี้ เอช พี อ่ะแจมโบะเลยอ่ะแต่ speed ลงเยอะมากนะไม่ไม่เป็นไร <laughs> อ่ะฮะช่องที่หนึ่งโฟกัสที่ speed อ้วนๆครับช่องที่หนึ่งโฟกัส speed อ้วนๆครับประมาณนี้ หนึ่งสามห้าให้โฟกัสที่ speed แบบหนักๆนะครับเพื่อนๆอ่าโอ้ใกล้เคียงนะใกล้เคียง <laughs> เอาจริงก็คือใกล้เคียงกันอยู่พอสมควรเหมือนกันนะเออแต่ว่าไม่เป็นไรเอาเซตเดิมดีกว่านะครับอ่ะวูฟแสงผมจะใส่เป็น speed นะครับแล้วก็เป็น rune มั่วสักเซตหนึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวของ Artifact นะครับผม Artifact จะใส่เป็น Additional Damage ตามค่าต่างๆแบบนี้ครับ คือต้องบอกก่อนว่าการยิ่งเราใส่เป็นตัว Additional Damage ตามค่าต่างๆเยอะเท่าไหร่เนี่ยเวลามันถ่วน skill สามมันจะตีแรงมากนะเพื่อนๆเพราะว่ามันตีหลายฮิตเนาะประมาณนี้ครับเห็นไหม อ่าแต่จริงๆผมไม่ค่อยได้เล่น อาร์ ที เอ เอ่อ ไอ ดี ผมสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นภาพนักแต่เราไปดูคนคนอื่นเล่นกันไหมว่ามันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวของวูฟแสงส่วนมากน้องจะเก่งในคอนเทนต์แบบประมาณนี้แหละครับตีโคนอย่างเงี้ยจะเก่งมากๆแต่ถ้าเป็นคอนเทนต์พาฟาร์มไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปทำอะไรได้เหมือนกันนะอันนี้อันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบจริงนะครับผมโอเค วูฟแสงนะครับผมมามาดูกันส่วนมากจะเป็นทีม high speed คนโอ้ดาวเล่นเยอะนะพวกดาวทองดาวแดงคือลืมๆเลยเพื่อนๆอ่ะอันนี้จะเป็น speed นะโอเค มาดูซิว่าเล่นยังไงได้บ้างนะครับผม เสือไฟโอเคเขาจะเป็นทีม speed โดยตรงเลยนะเพื่อนๆโอ้แต่รอบนี้น่าจะลำบากว่ะ <laughs> เจอโพไซดอนขัดนะครับผมเรียบร้อยแตกนะครับผมแต่เสือน่าจะเจาะได้อยู่ครับ ไหวปะเนี่ย โอเมจิ skill สองแล้วโอ้ถ้า stun มานี่ฮาเลยนะเพื่อนๆเรียบร้อยครับผมกดแพ้ได้เลยแพ้แหละแพ้แหละ ไม่ได้เล่นแล้วครับผมแพ้แล้วจริงๆคือโพไซดอนมันเร็วมากๆมันสามารถมากด มากดเกตศัตรูได้ค่อนข้างอยู่หมัดอันนี้อันนี้บอกตรงโดนแบนตัวไหนก็โดนอ่ะ <laughs> จริงๆอันนี้คือแบบโดนแก้ทางแบบสมบูรณ์แบบมากเลยนะโอ้โหน่ากลัวจัดนะครับ โอเค อ่ะอันนี้เป็นเล่นทีม speed อันนี้ก็ทีม speed เหมือนกันครับเพื่อนๆมามาดูกันซิว่า speed กับ speed ใครจะชนะและใครจะอยู่และใครจะไปนะครับมาดูกันนะครับอืม ว้าวเวโรนิก้าโอ้แต่ ทีมโหทีมกิฟฟอนมาดูดีแฮะ แต่ไม่เป็นไรครับริวตกไปจังหวะนี้ยังไงครับผมได้อยู่ผมคิดว่าน่าจะไหวรี skill ติดด้วยครับอ่ะบุ๊บ บุ๊บรอบนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากครับเพราะว่าโดนรี skill ไปแล้วเนาะ โอเคครับโอเค อ่ามาแล้วครับผมเล่นเกตนะครับฮิวเล่นเกตเพิ่ม buff speed ครับเรียบร้อยชนะเลยนะฮะก็ออกหลังออกหลังก็ใช่ว่าจะจะแพ้เสมอไปออกหลังก็อาจจะชนะได้เมื่อเมื่อกี้จริงๆตำแหน่งของกิฟฟอนเองอะหรือแบบตำแหน่งของฝั่งฝั่งทีมกิฟฟอนเองอะไม่ควรไปตีริวเลยเนาะเออแต่ว่าก็ถ้าถ้า stun ได้หรือจัด combo ได้ก็น่าจะแจ่มนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทีม speed ซี ซี นะครับเพื่อนๆอ่ะมาดูกันซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับเป็นทีม speed ซี ซี นะเป็นทีมที่แบบเป็นสาย control นะครับผมอาจจะพูดกันตรงๆเนาะ มาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงบ้างครับโอ้โห รอบนี้หยาบเหมือนกันนะเนี่ยเจออไฟอ่ะเออโอ้รีบเกือบตายเหมือนกันรีบกัดตุยโอ้ถอน buff ไม่ติดรี skill ไปแล้วครับผมจังหวะแรกโอเคครับ โอเค ยังไงถ้าปั่น stun นี่ฮาเลยนะจริงๆรี skill ไม่ติดนี่คือแบบเหงาจัดเออรอบนี้น่าจะพอไหวอยู่เพื่อนๆคือต้องดูกันว่าเอ่อตัวของฝั่งศัตรู ฝั่งออไฟจะถึกแค่ไหนยังไงบ้างแล้วโอลิเวอร์ถ้า X มาจริงๆน่าจะชนะได้อยู่โอ้โห ไหวไหวไหวคิดว่าไหวถ้าเขาฆ่าเสือได้ชิบหายบอกตรงเอ้ยได้อยู่โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เสือตกแล้วโอ้โห X อันนี้เป็นตัวของริว X นี่ว่าโอเค ชิบหายอย่าให้ได้ turn นะอ่าเรียบร้อยฮิวเต็มหลอดปึ้มก็ให้ตายแล้วผม โอเค ไหวปะ วูฟแสกถ้า stun ได้น่าจะพอไหวครับผมเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ไม่ไหวครับโดนริวเก็บนะครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่าคีก็เสี่ยวสลังเหมือนกันนะเกือบเกือบเกือบได้เกือบได้นะครับผมไม่แย่ไม่แย่ โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างกับตัวของวูฟแสงเพื่อนๆชอบกันไหมถ้าใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe ให้น้องวันด้วยนะครับ